ร้านบ้านตาโหน่งก่อนหน้านี้ก็เคยมาแล้วล่ะแต่ว่าครั้งนี้มาเพื่อเมนูนี้เลยครับอาตามมาดูโอ้ไม่ธรรมดานะครัวตาโหน่งเนี่ย
ไปแล้ว
ไม่รู้จะพูดคำไหนผมไม่เคยกินปลาบู่นึ่งซีอิ๊วที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่มาก่อนเลยอันนี้พูดแบบจากใจเลยคนที่ตามผมนี่จะรู้เลยว่าผมนี่ไม่ได้พูดง่ายร้านเด็ดถนัดแดกอีกหนึ่งร้านนะครับคือครัวตาโหน่งชัยนาทที่ทุกคนต้องไม่พลาดมาลองเองสักครั้งหนึ่งแล้วจะรู้ว่าที่ผมพูดเนี่ย จริงหรือไม่จริง นานๆจะได้ออกภูธรสักทีหนึ่งนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดอ่างทองชื่อว่าร้านผัดไทยยายเล็กวัดจุฬามณีร้านเด็ดถนัดแดกที่เคยมอบป้ายให้กับยายไปสักพักใหญ่แล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเอาเดินมาเลยดีกว่า อยากกินผัดไทยเพราะวันนี้เดี๋ยว
รอเดินทางไกล
เสร็จจากนี่เราก็จะไปทางอื่นอีก โอ้โห
ยายยังผัดอยู่เลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยาย ยังนั่งผัดอยู่เหรอโอ้เป็นไงบ้างอะตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะหลังจากโควิดผ่านโควิดไปนี่ก็ยังใช้ฟืนเหมือนเดิมโอ้โหเช้านี่มีออเดอร์แล้วแต่เช้าเลย ได้ครับ น่ะกำลังลงเลยลงกระทะเลยสูตรเดิมเหมือนเดิมผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ต้องมาแวะที่นี่ผัดไทยยายเล็กวัดจุฬามณีเดี๋ยวเราก็สั่งมั่งแล้วเรากินกันดีกว่าสวัสดีเป็นทางการครับ
สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
ยายเล็ก ปีนี้อายุแปดสิบเก้าแล้วนะ
จ้ะ
โอ้โหสี่ปีนะที่เราเจอกันฮะ
โอ้นานกว่านี้เนี่ย
นานไหม
นาน
จำได้อยู่ใช่ไหม
ได้
นี่ยังสูตรผัดไทยยังสูตรเดิมอยู่นะ
จ้ะ
จำได้เพราะยังผัดทุกวันอยู่
ปัจจุบัน
โอ้โห อืมนี่เส้นนี่ต้องบอกว่าเหนียวหนุบ อืม
ต้องอย่างนี้เลย
เหมือนเดิม เหมือนเดิม อืมทุกวันนี้ขายเยอะสุดวันละกี่กระทะ
เป็นร้อยสามสิบกิโลบ้างยี่สิบกิโลบ้าง
นะ โอ้โห
เมื่อกี้เห็นมีมีเขาเหมาไปใช่ไหมยาย เขามาสั่ง
โอ้เขาเหมา
ไปเป็นกล่องเลย
เขาเหมาใส่เป็นห่อยี่สิบบ้างสามสิบืบ้าง
อ ม
พี่ดาวสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พี่ดาวเป็นลูกคนเล็กของยายเหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คนที่เท่าไหร่
สิบสองจ้ะ
โอ้สุดท้อง
สิบสองเหรอ
จ้ะ
ยายนี่แปดสิบเก้าแล้ว
ใช่จ้ะ
โอ้ร่างกายแกเป็นไงบ้าง
ก็ มันก็ไปตามธรรมชาติคนแก่พี่
เออ
ตามตามวัย
จ้ะ
เอาแล้วเดี๋ยววันหนึ่งแกผัดไม่ไหวพี่ดาวจะเป็นคนผัดใช่ไหม
ตามวัย ก็ต้องผัดเองจ้ะ
อ่านี่เข้ามาเรียนรู้สูตรอะไรเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วจ้ะ
มันต้องรู้อยู่แล้วเราเห็นทุกวัน
ใช่ทำเองลุยเองทุกอย่าง
ใช่ไหม
อ๋อ
จ้ะ
เป็นไงบ้างหลังจากได้ป้ายไปเป็นไงบ้าง
โอ้คนก็มาตามชื่อเสียงหม่อม
มาเยอะหรือมาน้อย
เยอะ เยอะ
โอ้โหเยอะมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ตั้งแต่หม่อมมา
ทุกวันนี้ก็ยังเยอะอยู่ไหม
ดีกว่านางกวักอะ
โอ้ ดีกว่านางกวักเฮ้ย
อันนี้เรียกว่านายกวักใช่ไหมพี่
เรา เราต้อง
นายกวัก
เดี๋ยวต้องเอาตุ๊กตาทำตุ๊กตา ทุกวันนี้ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงพี่ดาว
เปิดสองโมงปิดบ่ายสองโมงครึ่งจ้ะ
เปิดสองโมงปิดบ่ายสองโมงครึ่งมีวันหยุดไหม
จ้ะ มีวันหยุดทุกวันจันทร์กับวันเหมา
วันเหมานี่คืออะไร
วันเมา
ถ้าเกิดมีคนเหมาไปอย่างเงี้ยเราก็จะเขียนป้ายบอกล่วงหน้าไว้
ไกลสุดเคยไปอะเหมาไปที่ไหน
กรุงเทพ
โอ้
หืม
เข้ากรุงเทพเลย
จ้ะ
ไปที่กิโล
สามสิบโลจ้ะ
ยายไปที่ไหน
จ้ะ
มันเหมา
จ้ะ
อืมใครจะเหมาก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี่ให้เบอร์ไว้ตรงนี้
ได้จ้ะ
อืมคุยกับพี่ดาวเอง
จ้ะ
อืม
โดยตรงเลย
จ้ะ
นะอ่ะวันนี้ไม่รบกวนแล้วครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จจากอ่างทอง ร้านเด็ดถนัดแดกแล้ว เดี๋ยวไปต่ออีกที่หนึ่งนะฮะที่จังหวัดชัยนาทมีอีกร้านหนึ่งที่ยังไม่ได้นะแต่วันนี้จะมาลุ้นกันว่า จะได้ไหมร้านเด็ดถนัดแดกที่จังหวัดชัยนาท ไป จากอ่างทองนะครับเราก็มาอยู่ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทชื่อว่าร้านบ้านตาโหน่งที่นี่นี่คลิปออกไปเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับนับถอยหลังไปก็คือหนึ่งปีก็วันนี้กลับมาแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมาแล้วล่ะแต่ว่าครั้งนี้เราจะมาทำอะไรแล้วมาเพื่อเมนูนี้เลยครับเอาตามมาดูนี่คุณต้อยคราวที่แล้วเธอไม่ได้มา
สวัสดีครับ
วันนี้พาภรรยามา กินร้านพี่ครั้งที่แล้วไม่ได้มาเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนเขาไม่เคยมาร้านนี้แต่เขาเคยดูคลิปแล้วล่ะที่นี่นี่อาหารเป็นๆอย่างนี้เลยเนี่ยปลากุ้งเป็นๆ
อ้าว สวัสดีครับ
อ๋อ
นะอย่างกุ้งเนี่ยหนึ่งกิโลเนี่ยแบ่งทำอาหารได้สองอย่างอะไรเงี้ยก็ว่าไปส่วนปลาใครจะกินปลาก็เอาไปหนึ่งตัวเอาไปทำเมนูอะไรก็ว่าไปแต่ครั้งก่อนผมติดใจนี่ฮะพี่โหน่งฮะช้อนให้ดูหน่อยฮะ
ครับครับ จับเลยได้ไหม
เอาจับเอามือจับเลยเหรอ
จับเลยจับเลย
เอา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 
เพราะปลาบูมันไม่ดิ้น
อ๋อเหรอ
ครับมันนิ่งมันนิ่ง
นี่ปลาบู
นะ
อย่างนี้ตัวหนึ่งประมาณประมาณกี่โลพี่
ปลาบูมันนิ่ง ตัวนี้ประมาณเจ็ดขีดเจ็ดขีดเจ็ดขีดแปดขีด
กี่ขีด เจ็ดขีด อ่าเดี๋ยวต้องจับดิจับดิเลยไม่จับอุ้มนี่อุ้มแบบเขา
ประมาณเนี้ย มัน อ่าอ่าอ่าลองดิ
อ้าวถือโทรศัพท์
ไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้น
ไม่ดิ้นไม่ดิ้นปลาบูไม่ดิ้นปลาบูเป็นปลาบูแบบอ่าไม่เหมือนปลาช่อนปลาช่อนโดด
ไม่ดิ้น โอ้ เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอ
ไอ้บ้าแล้ว
ยโอ้ ย
อ
เดี๋ยวก่อน อันนี้อันนี้นี่ครั้งก่อนเนี่ยที่ผมมาทำคลิปไปเนี่ยติดใจมากเป็นปลาบู่นึ่งซีอิ๊ว
ครับครับ
ใช่ไหมฮะเป็นสูตรที่พี่โหน่งเนี่ยไปเรียนรู้มาจากที่ฮ่องกง
ครับ ครับ
อ๋อ
ฉันกินคนเดียวหนึ่งตัวเดี๋ยววันนี้พี่โหน่งครับขออนุญาตคนละตัวกับภรรยาเลย
โอเคโอเคได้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 
เอางั้นเลยเหรอ
คนละตัวเลยกินแข่งกันเลยวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเมนูอื่นๆอีก
ได้ เออ เออ
เยอะแต่มาที่นี่นะปลาบู่ต้องไม่พลาด
ครับผม
หลังจากออกรายการไปหนึ่งปีที่แล้วเป็นไงบ้างพี่
โอ้โหยอดตอบรับดีมาก
มาก
ดีจนไม่น่าเชื่อ
เหรอ
โอ้โหทำกันไม่ไหวแต่ก็ต้องไหวเนาะใช่เพราะผมก็บอกแล้วไง
ใช่ไหม เพราะลูกค้า ลูกค้ามาแล้ว
โอ้โหมากันไกลๆอย่างนั้นเลยฮะ
เออ
อืมเขาอยากมาชิม
มาโคราชเพชรบูรณ์สมุทรปราการ
รู้
บางทีบางทีเขาเป็น
รู้
เอฟ ซี หม่อมเนี่ย
ครับ
เขาอยู่เชียงรายเขาจะไปใต้ไป
อ๋อ
ค่ะ
ภูเก็ตอะไรเงี้ยเขาแวะ
แวะก่อน
อ๋อก็แวะแวะ
แวะแวะ
โอ้โห
แวะทานกลับยังแวะอีกนะ
ทำ ทำเป็นรูทเดินทางเลย
อืม
มาถึงตรงนี้กินมื้อเที่ยงมื้อเย็นมากินก่อน
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็ไปต่อ
ใช่
โอ้โหแสดงว่า เอฟ ซี หม่อมถนัดแดกเยอะไหม
เยอะมากอืม
มีต่างต่างชาติไหม
ต่างชาติมีดิ
มีด้วยเหรอ
ก็เขาไปได้ผัวเขาไปได้แฟนคนนอกไงเห็นไหมเล่าเขาก็พามาเด้
โอ้ เขาก็พามากินกันอีกคือเรียกว่าเวอร์ไวเลยนะทั่วโลกเลยนะโอ้ไม่ธรรมดานะครัวตะโหนงเนี่ย
ไปแล้ว
วันนี้กุ้งไซส์อะไรพี่
วันนี้ไซส์สิบเอ็ดตัวโล
นี่กุ้งก็เป็นกุ้งเป็น
เป็ด
นะ
สั่งพี่โหน่งมาอย่างน้อยเนี่ยวันนี้ปลาบู่คนละตัวก่อน
ครับได้ครับได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่โหน่งจัดมาเลยดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
ว่าวันนี้จะให้ผมอยากให้ผมลองเมนูอะไรมีเมนูใหม่ๆเพิ่มไหม
ตอนนี้ตอนนี้หน้านี้มันจะมีปลาม้าขึ้น
ปลาม้า
ปลาม้าอร่อย
ค่ะ
เออ
จะเป็นนึ่งมะนาวก็ได้ต้มยำก็ได้
เอาต้มยำดีกว่า
อร่อยอร่อยอร่อย
อ่านึ่งนึ่งเรามีแล้วไง
โอเคโอเค
อ่ามีปลาบู่แล้ว
โอเคได้
เอา ลุย
ได้ได้
เดี๋ยวรอพี่โหน่งลงครัวนะครับ
คร
แล้วเดี๋ยวันั่งคุยกันนะพี่นะ
บ ครับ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 เชิญ
อ้าวไป
เธอ
นั่งครับเชิญนั่งคร
เออครับ
เรียกั
บครับ
พี่
เรียกเขาตะโหน่งตะโหน่งฉันก็นึกว่าพี่เขาแก่พี่เขายังไม่แก่เลย
โอ้ยพี่อายุเท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่
อ่าพี่โหน่งอายุเท่าไหร่อ่าให้ทายทาย
ถ้าอ่ะทายทายก่อนทายก่อนอายุเท่าไหร่
ทายก่อน
ห้าสิบหกอะไร
ศูนย์แปดห้าห้าสิบแปดย่างห้าสิบ
เนี่ย
โอ
เก้า
โอ้โหใก้ล้แล้ว
จะหกสิบ
จะหกสิบแล้วจะกินเงินเดือนคนแก่แล้ว
จะหกสิบ
ดูดิแข็งแรงนี่นี่สี่สิบเก้าจะห้าสิบแล้ว
เออ
อืม
อันนี้ดูแก่ชรา
โอ้เฮ้ยทำไมมันต่างกันขนาดนั้นนะพี่
ดูพี่เขายังแบบสดยังแบบฟิตฟิต
มาคนเดียวดีกว่าครั้งหน้าน่ะไม่ต้องพามาแดกแล้วพูดอย่างนี้
เนาะ เนาะ
พูดไม่ได้อวยผัวตัวเอง
เอ
ใช
เลย
อใช่ครั่บใช่ครับนั่งก่อนครับครับ
ไปล้างมือไปล้างมือไป อ่ะเรียบร้อยแล้วยายต้อยเป็นไงคนละตัวเลย
เธอจะบ้า
ทำไมอ่ะ
กินหมดที่ไหนล่ะ
อ่ะ
เอ้า
เออ
ลองก่อนลองก่อน
ตัวมันใหญ่มาก
ไม่แน่เห็นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยอ่าไม่แน่
ค่ะ
อ่ะปลาบูเนี่ยเนื้อมันนุ่มฟูเออ
อ่า อ่างวดที่แล้วงวดที่แล้วมาถ่ายทำ
อืม
ค่ะ
พี่หม่อมเขาลองเขาบอกอืมอย่างเงี้ยสองตัวได้นะอ่า
เออตอนนั้นตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ดิ
ไม่ผมอะตัวใหญ่ ตอนนี้ตอนนี้เล็กและเล็กลงและเล็กลงและ
เรียกว่า โอเค
นี่นี่ปลาอะไรพี่
อันนี้ปลาน้ำเงิน
ปลาน้ำเงิน
อ่าแกงป่าแกงป่า
อ่า อันนี้แกงป่าแกงป่าร้านพี่โหน่งนี่เขาก็อย่างนี้นะ
ตัวใหญ่ๆหน่อย ตัวใหญ่ อ่า
โอ้โหอย่างนี้จานเท่าไหร่เนี่ยพี่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบ
ครับเนื้อทั้งนั้น
ดูปริมาณฮะดูปริมาณฮะแบบเยอะมากโอ้โหแล้วเนี่ยฮะ
เนื้อ ปลาช่อนผัดขึ้นช่ายเอ้ปลาช่อนไอ้นั่น
ผัดผัดเม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วง
ผัดเป็นมะม่วง
โอ้โหอย่างนี้จานเท่าไหร่พี่
สองร้อย
สองร้อย
ค่ะ
ครับ
โอ้โหแล้วดูดิมีแต่เนื้อกระดูกไม่มีอันนู้น
นี่
และเนื้อ
นะกุ้งครับพี่กุ้ง
กุ้งซอสมะขามวันนี้
อันนั้นจานเท่าไหร่พี่
อันนี้เป็นกิโลไงเราแบ่งเป็นครึ่งโลให้
เออเอาครึ่งโล
อ๋อ
อ่ากิโลหนึ่งหกร้อยแปดสิบแบ่งทำได้สองเมนู
อ่า โอ้โหสามร้อยกว่าบาทเอง
สามร้อยสี่สิบ
โอ้โหแล้วนี่นี่ไฮไลท์อีกอันหนึ่งอะไรฮะเนี่ย
อ่า ต้มยำปลาม้า
โอ้โหดูดิเนื้อแน่นๆเนี่ยนี่
อ่า
เนื้อเป็นแบบ
หืมพี่ต้อยฉันอยากให้เธอลองซดนี้ก่อน
ไอ้นี่อะไรนะ
ลองดิลองดิ
ก่อนที่จะไปปลาบู่ อันนั้นคือไฮไลท์เลยคือต้องบอกว่าผมเนี่ยชวนเขามาบ่อยมากว่าเฮ้ย
ใช่
อยากกินปลาเนี่ยปลาบูเนี่ยนะต้องมาร้านนี้ ผมบอกเขาตลอดอ่ะช่วยมาค่ะ
พูดไม่หยุดปาก
พูดไม่หยุดปากพูดมาปีนึงแล้ว
บอกอร่อยอร่อยมากเธอต้องลองไปพอจะผ่านจะผ่านร้านยังไม่เปิด
อืม ใช่ ใช่เพราะว่าผ่านทีก็ผ่านไปเชียงใหม่เลยมาเช้าผมชอบขับรถเช้า
ผ่านเช้า ค่ะ
อ๋อผ่านเส้นนี้ตลอด
อืม
เส้นนี้ตลอดอ้าวลองก่อนปลาม้าต้องร้องด้วยฮิ
ประมาณ
กี่เม็ด เอาละ
บ้า ดูสิถึงอกถึงใจพ่อแม่พี่น้องแน่นอน นี่ซดเป็นคนญี่ปุ่นเลยนะอ้าวยายต้อยเชิญ เป็นไง
เป็นไงรสชาติ
กินกินไม่พูดเลยแดกไม่พูดเลย
อืม
ชอบรสชาตินี้
อ้าว
ชอบชอบ
อ้าว
ชอบ
ก็บอกแล้วไม่ได้พามาผิดร้านที่ไหนนะ
ปลาสดอะ
นี่ ต้องกินอย่างนี้ชิ้นอย่างนี้
ปลาปลาที่นี่สดทุกวันครับ
อืม
สดสดปลาสด
สดทุกวัน
อือหือ
อะเนื้อแบบเนื้อไม่ไม่กระด้างอะ
อือหือ
สดน้ำเพลินเลยนะ
น้ำต้มยำนี่แบบว่าเด็ดขาดชนะเลิศ
ทำยังไงให้ได้รสแบบนี้
อือหือก็ต้องมากินที่นี่ไงทำเองคงยากมากินที่นี่ง่ายที่สุดอ้าวยายต้อยอยากกินอะไรก่อนอีกอ้าว
ขอกินอันนี้ก่อน
อ้าวนี่ดีกว่า
ลอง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 ปลาปลาช่อนปลาช่อนนาผัดเม็ดมะม่วง
เออช่อน เออนี่นี่ช่อนนาด้วย
อ่าช่อนนา
แล้วก็ มีแต่เนื้อติดใจต้มยำอยู่เลย
ใช่
ต้มยำอร่อยมาก อืม นี่ก็อร่อย
อืม
อือหือต้มยำนี่เด็ดขาดมากเลยนะ
อร่อย เนื้อไม่แห้งแข็งไม่
นุ่มอ่ะ
อืม
ดูดิเห็นอย่างเงี้ยนึกว่ามันจะแข็งไม่เลยนะนุ่มนี่ดีจริงๆน้ำนี่กลมกล่อมมาก พี่โหน่งนี่พี่โหน่งไม่กินด้วยกันเหรอ
โอ้ยผมทานประจำทานจนแบบเห็นแล้วมัน
เรียบร้อยแล้ว
ขอชิมเอาพอ
อืม
อืม
<laughs> ปลาสดเนื้อนุ่มเลย
อืม
กินได้แบบเพลินๆอ่ะ
มาที่นี่นี่ ต้องปลาแม่น้ำเท่านั้นอ่ะเปลี่ยนจานเป็นจานนี้ละ
โอ้โห
เล่นปะนั้นเลยแบบ
เดี๋ยวจะหาว่าโมอ่ะมากินพร้อมกันกล้อง
ฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
record ไปยาวๆเดี๋ยวจะได้เห็นเลยว่าที่ผมพูดจริงไหมว่าครัวตะโหน่งเนี่ยปลาบู่เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยหนึ่งคนกินได้สบายปลาบู่ตัวหนึ่งเท่าไหร่พี่
เจ็ดขีดอย่างที่บอกตัวนี้ก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
ดูดิและปลาเป็นราคาอย่างนี้บอกงี้นะในเมืองหาไม่ได้นี่ดูฮะ
เราชอบความกระเทียมน่ากินอ่ะ
แล้วดูกระเทียมเขากระเทียมเขาแบบ
เทียมทอดน่ากินอ่ะ
โอ้โห นี่เลย ผมซัดตรงนี้ก่อนเลยคุณต้อยฮะยังไม่ต้องใช้น้ำจิ้มนะ เอาแค่เนี่ย เอาแค่เนื้อปลาก่อนปลานี่ขาวๆเลยเนื้อขาวเลยเอาลอกแก้มก่อนเลย แล้วก็กับซีอิ๊วสูตรตะโหนงมา
เป็นไงมามาครั้งแรกกับครั้งนี้รสชาติยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมมาก
โอเคครับขอบคุณมาก
นี่แหละร้านอาหารเนี่ย ความนิ่งสำคัญมาก
ครับ
นี่แหละความนิ่งของรสชาติเนี่ยสำคัญจริงๆคือต้องบอกว่า หนึ่งเลยพี่โหน่งเนี่ยเป็นพ่อครัวเองเป็นเจ้าของเอง
ครับ
คงไม่ไปไหนแล้วล่ะแต่หลายร้านที่เจอปัญหาคือว่าแม่ครัวออกพ่อครัวออก
ใช่ใช่มันมีปัญหาตรงนั้นแหละ
เออไม่ให้เบิกตังค์แม่งก็ออก แม่งเรื่องปกติมันก็จะมีปัญหากันแกว่งเขาเรียกว่ารสชาติมันแกว่ง
<laughs> อืม ใช่ใช่ใช่
กว่าจะกลับมาได้แบบเดิมก็ต้องหาคนที่มีความรับผิดชอบเยอะเหมือนกันนะร้านอาหารการทำธุรกิจร้านอาหารทำง่ายแต่ก็เจ๊งง่ายเหมือนกันแต่ถ้าอยู่กันยาวๆอย่างเงี้ยกี่ปีนะพี่
อืม ครับ หลายปีแล้ว
จำไม่ได้เลยนะ
ตอนจำไม่ได้เลย
ลูกเล็กนะ
ลูกเลี้ยงลูก
ลูกเกิดยัง ยังไม่เกิดดิเออ
อ่า
เป็นไงยายต้อย อ่าให้ก่อนให้ก่อน
ก็บอกทีแรกมามาครั้งแรกบอกทำเลี้ยงลูกจนหนุ่ม
ใช่
อืม
เป็นไง อ้าวกินไม่พูดโอ้โห นุ่มไหมเนื้อนุ่มไหมอ้าวเฮ้ยอ้าวไล่ช้อนอย่าเลยเฮ้ยอ้าวเฮ้ย <laughs> เฮ้ยพูดหน่อยพูดหน่อย
เราน่าจะมากินต้องนานแล้วเนาะ
อ้าวก็ฉันเคยบอกเธอแล้วไง ว่า
แล้วเธอจะต้องเดือดร้อน
เดือดร้อนนี่คือพามาอีกนะ
อ๋อ
ใช่
ถ้าคราวหน้าจะได้แดกหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าออกคลิปไปครั้งที่แล้วนี่ได้ได้ข่าวว่าร้านแตกเลย
ร้านแตกผลตอบรับดีมากเลย
โอ้โห
อย่างเงี้ยขับรถมากินแล้วกลับบ้านได้
โอ้โหคุ้มอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
มีมีแค่ไม่กี่ร้านก็ขับรถมากินเสร็จแล้วขับกลับค่ะ
ครับ
โอ้โหอันนี้มันยิ่งกว่าสามดาวอีกนะเฮ้ย
อืม อืม
โอ้โหอันนี้ห้าดาวไหมฮะเอาจะหมดเอาเฮ้ยไปครึ่งตัวแล้ว บอกรับเพลินไหม
ใช่
เชื่อไหมเชื่อยัง
เนื้อไม่เขาเรียกอะไรไม่ไม่แน่นเนาะไม่หนัก
ฟู
นุ่มๆฟูเออ
นุ่มฟู
เออ
เนี่ยนุ่มฟูเลยแล้วก็คือซอสพี่โหน่งเนี่ยซีอิ๊วเนี่ยไม่ได้มีความเลี่ยนเลย
อืม
หวานน้อยๆนิดๆแต่ว่ามันละมุนละม่อมยิ่งเข้ากับเนื้อปลานะ
อันนิดนิด
อือหือ
หวานนิดๆตัดกับกระเทียมทอด
อันนี้นี่มันคือสุดยอดเมนูเลยนะในดวงใจผมเลยพี่โหน่งครับอันนี้พูดตรงๆว่า ผมเนี่ยตั้งแต่กินพี่มาเนี่ยนะผมฝันถึงเลย
นึกถึงตลอด
นึกถึง
ใช่เขาพูดบ่อยมาก
อืม
แต่ไม่ได้มีโอกาสมาเลย
ครับ
คือใจเนี่ยอยากพาเขามาเดี๋ยวก็ติดนั่นติดนี่ติดโอ้
ใช่
อืม
ธุระบางทีมาก็เลยไปบ้างมันไม่ทันเวลา
แต่ฉันจะพาเธอมาให้ได้
ครับครับเข้าใจ
ที่นี่เขาเปิดสิบโมงเช้าอืมน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาเนี่ย
อืม
อือ
ก็ตัดกัน
ผัดมัน
กระเทียมอร่อยด้วย
คือคือจะบอกว่าผลขนาดเนี้ยร้านพี่โหน่งเนี่ยออกคลิปไปเนี่ยคนชัยนาทคนสิงห์บุรีที่ผมรู้จักนะบ่นกับผมทุกคนอ่ะ
บ่นในทางดีหรือไม่ดี
บ่นว่าอะไรรู้ไหมปกติมานะไม่เคยต้องรอเยอะ
ใช่
แต่พอออกคลิปหม่อมไปนี่ผมแทบไม่ได้แดกกันเลย
โอ้โห พี่ก็ทีแรกออกไงออกบอกออกบอกแล้วว่าอาจจะช้าหน่อยนะเพราะว่าเราทำกันครอบครัว
เออ เออ
ค่ะ
อืมเพราะที่ร้านไม่ได้จ้างไม่ได้จ้างกุ๊กไม่ได้จ้างอะไรเลยไง
อืมทำ
อืม
แล้วอ่าแล้วตอนนี้เวลาลูกค้ามาเยอะๆเราก็แบบเราก็อยากทำให้ทันนะเนาะ
กันเอง ค่ะ
อืม เขามาก็บางทีมาพร้อมกันหมดเลยไงเราก็ทำไม่ทันแล้ว
อ้าว ธรรมดา
ก็เลยเตือนว่าเออก็รอหน่อยได้ไหมอะไรเนาะแต่รับรอง
รอหน่อย
ถ้ามาถึงร้านตาโหน่งแล้วต้องได้กินทุกคน
ทุกโต๊ะ
ครับทุกโต๊ะให้รอนิดนึงเพราะว่าเราทำกันในครอบครัว
หรือไม่ก็ต้องสั่งจองก่อนนะอย่างปลาบูเนี่ย
ครับ จองบอยบูต้องจองพี่
ต้องจองนะเพราะไม่งั้นเนี่ยหมดคือต้องบอกก่อนนะวันนี้ผมมาเนี่ยผมก็ต้องโทรจองนะ
ต้องจองพี่ อืม ครับจอง
เพราะไม่งั้นก็อาจจะมีหรือไม่มีต้องลุ้นแต่ถ้าจองเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกเลยว่ามีหรือไม่มี
ใช่ใช่ ครับครับ
จะได้ไม่เสียอารมณ์เสียความรู้สึกกัน
ครับ อืม
อ้าวเฮ้ย ต้อยไหนเมื่อกี้บอกกินไม่หมดเนี่ย
นี่เล่นข้าวด้วยอ่ะ
นี่นี่ไปไปข้างแล้วนะแป๊บเดียวรู้สึกอิ่มยัง
อืมไม่
เอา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 ผักมือเลยเฮ้ย
เหรอ
เฮ้ย ผักผักเลยคือกลัวแย่งอ่ะ เชื่อยังเชื่อยังว่าตัวหนึ่งกินหมดไม่รู้จะพูดคำไหนผมไม่เคยกินปลาบู่นึ่งซีอิ๊วที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่มาก่อนเลยอันนี้พูดแบบจากใจเลยคนที่ตามผมนี่จะรู้เลยว่าผมเนี่ยไม่ได้พูดง่ายบางทีก็ไม่พูดด้วยแต่อันเนี้ยต้องบอกว่ามันสุดยอดสุดยอดจนไม่รู้จะเรียกว่าสุดยอดยังไงวันนี้ก็เลย
รอ เนื้อ
อืมอร่อย
ไม่รู้อะแน่ๆคือแบบว่าพูดจนแบบมันจะขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยฉันจะต้องพาเธอมาให้ได้อะไร
อืม เขาไม่เชื่อ ใช่เขาไม่เชื่อจริงเขาไม่เชื่อจริง
อืม แล้วทุกครั้งก็ไม่ได้กินร้านยังไม่เปิดมาเช้าเกินเนี่ย
อืม
ผ่านเลย
คือต้องบอกว่า ถ้า ติดตามผมมานะฮะตลอดเนี่ยสักครั้งหนึ่ง ถ้าอยากกินปลาบู่ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้มาลองเองสักครั้งหนึ่งแล้วจะรู้ว่าที่ผมพูดเนี่ย จริงหรือไม่จริงนะครับถ้าปลาบู่เนี่ยต้องมานี่ครัวตะโหน่งชัยนาทแต่ถ้าหมูหันเนี่ยต้องร้านหม่อมถนัดแดกตามใจปรารถนานะ
อืม
เดี๋ยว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 เจอกัน
ต้องไปนะ
เดี๋ยว
ต้องไป
อ่าต้องไปต้องไปเอาวันนี้
เดี๋ยวเจอกัน โอ้
สุดยอดเลยเอานี่
ใช่
อืม
ยังกินไม่หยุดเลย เดี๋ยวสิ
อืม
ทำงานก่อน
ค่ะ
ทำงานก่อนคือในเมื่อเราชอบมากขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องมีอะไรให้พี่พี่โหน่งเขาหน่อยพี่โหน่งครับขอมอบ
อะไรเหรอ
ป้าย
โอ้โห
ร้านเด็ดถนัดแดกให้พี่เลยครับพี่
โอ้โหคร
วันนี้มาเพื่อสิ่งนี้เลยครับผม
ับขอบคุณมากครับอืม
คือต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบเป็นงานส่วนตัว
ครับ
แล้วก็ผมรู้สึกว่าอาหารพี่เนี่ยมันมันถูกจริตผมมากแล้วก็ผมก็อยากบอก เอฟ ซี กับผมของผมทุกคนนะครับว่าร้านเด็ดถนัดแดกอีกหนึ่งร้านนะครับคือครัวตะโหน่งชัยนาทที่ทุกคนต้องไม่พลาด
ครับ
นะครับอยู่ตรงไหนก็ต้องมาแล้วกันเอาเป็นว่าเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อผมก็ได้แต่คุณต้องมาลองเอาเอง
อืม
นะพี่โหน่ง
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ไม่ได้ได้กันง่ายๆนะ
โอ้ เคย
แล้วพี่จะร้านแตกอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
รับรองอันนี้เละเทะ
ครับ
โอ้โหพี่ต้องหาปลาทั้งแม่น้ำนะครับตอนนี้ครับพี่โหน่งขอบคุณครับครับโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆเมียผมนี่ปกติเขาไม่กินปลาเยอะขนาดนี้
<laughs> ครับ ยินดียินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อื ม
ใช่ค่ะ
หมดแน่นอน
อืม
โอ้โหใหญ่มากเลยนะ
โอ้โหใหญ่มากเลยแต่ก็แดก
อืม
โอ้โหโอ้โหถูกใจนี่ถูกใจเขามากเลยนะเนี่ยนุ่มไหม
อืมถูกใจถูกใจ
นุ่มละลายดูดูดู
เชื่อเชื่อแล้ว
หน้าตาเขานี่แบบออกมากสีหน้าออกเลย สุดยอดไหม เชื่อผัวยัง
เอาเชื่อแล้ว
อ้าว
หายคาใจแล้ว
เออไม่ต้องคาใจอันนี้นะคราวหน้ามากูก็ต้องต่อคิวเหมือนกัน <laughs> เหมือนเดิม <laughs> โอ้ยสุดยอด น้ำพี่แตกไหลนองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไรโอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจ ต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่ทำไมน้องทำพี่ลง